สอนแต่งตาง่ายๆ มือใหม่หัดใช้แปรงค่ะ ดูคลิปนี้จบก็จะแต่งตาสวยๆเลยจ้า ใช้ Eyeshadow Palette นี้นะทุกคนราคาหลักสิบในแอปส้ม แนะนำการแต่งหน้าง่ายๆนะคะ สีพื้นฐานที่โซจะใช้บ่อยแล้วก็เข้าได้กับทุกสีผิวเลย เป็นการแต่งหน้าแบบกันตายมากนะคะ ก็คือโทนสีส้มหรือสีน้ำตาลจะใช้สีแรกก็คือสีส้มแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาหาเบ้าตาค่ะ จิ้มไปอย่างนี้นะคะ จะเจอกระดูกตาแบบนี้อยู่ด้านบนเนี่ย อันนี้คือกระดูก เราจะคัดเบ้านะคะ มาแค่บริเวณ ตอนเจอกระดูกตาก็พอ ทำความสะอาดเปลือกตาให้สะอาดก่อนเนาะ ฟึบ เกลี่ยเข้าไป ค่อยๆเกลี่ยนะ วนๆนะคะ ค่อยๆเบนทุกคน เพราะว่าสีเขาเข้มจริง คือเวลาเราเกลี่ยไปแรกๆเนี่ยมันจะเป็นขอบเป็นปื้ดๆนะคะ เราก็ค่อยๆเอาปลายแปรงอะวนเข้าให้มันฟุ้งออกนะคะ อ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ถ้ามันเลอะหรือเกินมาเยอะเกินไปแล้วเรามองกระจกแล้วเราดูไม่สวยดูไม่เข้ากับเราเนี่ย เราเอา cotton bud นะคะมาค่อยๆเช็ดเกลี่ยออกไป และต่อมานะ เราก็จะเอาเป็นโทนสีสว่างนะคะ มาทาบริเวณหัวตาค่ะ หรือใครจะไม่เติมตรงนี้แล้วก็ได้นะคะ เสร็จแล้วทุกคน แต่มีนิดนึงนะคะ โซจะใช้สีแรกนะคะ กับแปรงหัวแบนๆหรือแปรงหัวที่มันเล็กลงมาเนาะ มาเกลี่ยบริเวณใต้ตาล่างนะคะ แบบนี้ให้มันเชื่อมกัน มาจนถึงกลางตาหรือจะไปทั้งตาก็ได้แล้วแต่ชอบ ใครอยากเรียนละเอียดละเอียดนะคะ โซมีคอร์สสอนมือใหม่หัดแต่งนะคะ สามารถลงเรียนกันได้เลย นี่ ก็จะมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ glitter ทาหัวตาก็ได้ อันนี้ใช้ปลายนิ้วก้อยเลยนะ มองบนนะคะ เนี่ย ได้แล้วประมาณนี้เลย แล้วก็ไปดัดขนตากรีดอายไลเนอร์ ปัดมาสคาร่าได้เลยจ้ะ